ำลังจัดทำยุทธศาสตร์ข้าวไทยปี 2563 ถึง 2567
ของทุกท่านที่มาอยู่ณที่นี่นะครับ เราจะได้รู้เรื่องของตลาด
ต่างประเทศ ทางประเทศจังหวัดสุพรรณบุรีทอดนโยบาย และทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวไทย รวมถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดข้าวนำเข้าข้าวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อ ซึ่งถือเป็นความท้าทายที่สำคัญยิ่งของอุตสาหกรรมข้าวไทย กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงการยุทธศาสตร์ข้าวไทยปี 2563 ในวันนี้จึงถือเป็นโอกาสอันดีที่ผู้เข้าร่วมทุกท่านให้เกิดประโยชน์ในการวางแผนการเพาะทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นกำลังสำคัญของสารณจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเป็นทางการ
เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ท่านวิทยากรด้วยนะครับ ผลทองจากกรมการค้าต่างประเทศด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อที่จะไปปรับใช้กับแปลงนาของเราได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงาน Thailand Rice Convention สัญจรนะคะ ในครั้งนี้ที่ภาคกลางเนี่ยก็ ทางกรมการค้าต่างประเทศมีความมุ่งหวังที่จะสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการตลาดว่า ตลาดในต่างประเทศเนี่ยเขาต้องการข้าว จากประเทศไทยเนี่ยในลักษณะแบบไหนนะคะ ทั้งคุณภาพมาตรฐานชนิดข้าวนะคะแล้วก็เพื่อที่จะทางเกษตรกรนะคะจะได้นำองค์ความรู้นี้ไปปรับใช้วางแผนในการเพาะปลูกข้าวในแปลงนานะคะ แล้วก็ซึ่งอันนี้จะเป็นการ ตอบโจทย์นะคะ ตลาดนำการผลิตตามยุทธศาสตร์ข้าวไทยของไทยค่ะ แนวโน้ม ค่ะแนวโน้มในการสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะ ก็คือทางกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการนำคณะผู้ส่งออกนะคะ ไปรุกตลาดในต่างประเทศต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการขยายโอกาสของตลาดข้าวไทย แล้วก็กระชับความสัมพันธ์กับผู้นำเข้านะคะ ก็ตามแผนของเราเนี่ยก็จะมี เดินทางไป ฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็มีไปสิงคโปร์อินโดมาเลเซียนะคะ แล้วก็ไปญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็เรากำลังดูอยู่ว่าถ้าเราเดินทางไปเซาท์แอฟริกาเนี่ยทางพื้นที่จะมีความพร้อมในการที่จะ จัดการอันนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีการนำข้าวไทยไปจัดแสดงในงานแสดงสินค้านานาชาตินะคะ ซึ่งแผนจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยเราก็จะมีเดินทางไป ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ งาน Fine Food แล้วก็ไปประเทศจีนนะคะ งาน China ASEAN Expo ค่ะ แล้วก็ไปทางยุโรปนะคะ งาน Anuga ค่ะ ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่สุดในยุโรปค่ะ
นะครับ มาถึงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสำคัญของตรงกลางได้เลยนะครับ สาวสวยของเราบนเวทีเชิญได้เลยครับ
นะครับทั้งหมดเลยที่มาทั้งอเมริกายุโรปญี่ปุ่นจีนพวกไทยเราก็นำมาทำการทดสอบ อ่านเห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะเอามาใช้ในประเทศซึ่งมาช่วยในการปรับระดับอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวเนี้ยเลยจีนก็จะแบบไม่เอาไม่ทำแพง
ครับ
แล้วราคามันเดี๋ยวมันก็จะลงมาในจุดที่มันต่ำของมันเองครับจุดเป็นหวานข้าวหวานปุ๋ยฉีดยาอะไรพวกนี้ครับโลกร้อนการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับว่านาเสร็จแล้วแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่แล้วครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการตรวจสอบติดตามการตรวจติดตามสภาพแวดล้อมเนี่ยหมายถึงว่าเราก็จะมีตัววัดสภาพอากาศกรมอุตุพยากรณ์ให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปเฝ้าระวังเป็นพิเศษตรงไหนปุ๋ย
ที่ใช้อยู่ในโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งแปลงพัฒนาเพิ่มขึ้นมาให้เกษตรกรได้สังเกตนะครับว่าเวลาเนี่ยมาตรฐานส่งออกนะครับขอเชิญคุณพรรัตน์ได้เลยนะ
ออกก็จะนำมารู้จักกับตัวมาตรฐานแล้วนะคะ เรากำหนดตัวมาตรฐานที่เรียกเป็นข้าวหอมทุกพันธุ์ที่กระทรวงเกษตรรับรองค่ะ
ครับผม
ก็มีข้าวหอมสุพรรณ